กับสบายดีเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องมาทุกโคมืมนานี้สลาสิมากินไก่เป็นโตเลยพี่น้องไก่แซนน้ำปลาซานบเคยกินจากเถื่อพี่น้องเลยตอนนี้เราก็จะตัดเป็นชิ้นเป็นตอนก่อนซื้อไก่มาเป็นโตเลยพี่น้องมาเห็ดไก่เซ่เอ้กินไก่แซนน้ำปลาเนมันนี้เนาะมีสลากตัดเป็นตอนกับพี่น้องสลาก็บบกเคยกินจักเถื่อพี่น้องน่าจครั้งแรกในชีวิตท,ที่ได้กินเนาะ ว่ารสชาตินี่จะเป็นอย่งไสรสละชิพัฒนกินพี่น้องแบบพัฒน์พัฒนใส่พักใสยยน่น้ำหนะพี่น้อง,อง,องก่อนอื่นกะขอสำเร็จก,ก่อนพี่น้องเลยขอสำเร็จไปก่อนสีไก่ไก่อบแช่น้ำปลาพี่น้อง ี่พี่น้องมากราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายมัสกุสคนสบายดีเด้อพี่น้องฟังเล่าพังไทยสบายดีพี่น้องต่างประเทศเนาะมาพี่น้องคลิปนี้มาพอกับสลาดกินคือเก่าพี่น้องกินของขวัคือเก่าได้ไก่เซน้ำปลาพี่น้องสลาก็เลยมาเหตุันกินแบบว่าเฮากินเนื้อก็ต้องกินพักไปดำเนาะมามาพี่น้องมากินน้ำสลาดลงมือเลยได้พี่น้องเลย บนี้เพิ่นเนี่ยเพิ่นเลี้ยงเนาะเลี้ยงคักพี่น้องเอ้ยเลี้ยงไก่เป็นโตเลยบ่เหนียวบ่เหนียวบ่กินกับกะปุกก็ได้จากที่สลาสอันนั้นไก่เนาะสีไก่เป็นตอนน่ะพี่น้องสสีเป็นตอนเป็นตอนไก่มาเป็นโตเลยอันเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ําสลาเด้อพันเข้ากับกะปุกนต้องกินผักไปนําพี่น้องกินแต่เนื้อก็บ่ได้เนาะ เดีย๋ยวสิเป็นบิีโอมิเซโปรตรีนน้ำเก้ีวแบบเกียวสองอืมนืมเป็นไงเปรี้ยวพอ่อจากหวานหวานหน่อยเจ้ียวนี้เกลีวเดีย๋ดยมันก็ต้องตัดกัเพาเด้อ ก,กักบไ่เอาขาไม่เลยัอบอืมเาะนมือห่อกันแซบๆเอ,อ,อาออพอิพี่น้องกินช่องคนจะเป็นน้องแต่บรได้ถ่ทยเห็นคนที่ชองเบาะไโตพี่น้องเลยอยากให้เห็นโชว์โตนั่นน่ะ มามามาพี่น้องมันกินน้ำสสาวหยุดงานพี่น้องปรเิเัติงานเราเหมือนเนาะมันหยุดงานพี่น้องเลยก็เลยซื้อไก่แซน้ำปลามากินพี่น้องแต่สลาสีบอบ์ปกินแต่ไกล่ละละ่าเนาะะสลาเสียพักมากินกับพันกินแบบพันกินนะ่นอะ

แสบๆจากแบบไหนพี่น้องอินไก่แซ่น้ำปลาเด๋ยพี่น้องเลยแต่สลัพันเป็นพักพักมาพันอีกทีกรมดูไก่แข้งขี่มาเลยเฮีย พอมั่มาขึ้นสลลด์พอนั่มีประกาศนึงครับออเชิญจะพักน่งเลยกิดไปน้ำลมลมกันไปน้ำคุยกันไปน้ำใดเดี๋วพี่น้องเด้อโมเป็นยังเพราะว่าเข้าคอยกินคอยไปคอยมานะ่ะจะบ,บอ่ กูอยากสมัครคักแค่นออกพี่น้องกลัวเบาางคาตีนไก่เอาไก่ใ่จิ้มน้ำแจวน้ำแจวจิ้มน้ำแจวคัเนาะ แคบ,บหลายพี่น้องเลยพันเนื้อไก่ใส่กับพักเจีนเนเยกวกรบโบเผ็ดไปเลยพี่น้อง เขาเล่นน่ะแล้วเราค่อนท้องเป็นแบง จุมตีเขาเอาน้ำส้มมาบอหม่องนาวเห็นน้ำนาวมันสมแซ่บกว่าไม่เห็นสมหอมนอมเขาใส่น้ำส้มเขต้องใส่น้ำสารกันบูดเพราะมีนีสารกันบูดในน้ำส้มอยู่แล้วเขียนบุญหมือนสมบงนาวเราสมบ,บงานาวต้องใส่สารกันบูดใส่ยาซีแอร์รรรได้เป็น พักเข้าไปพิดคำใหญ่ๆเลยทำแบบใหญ่ๆเลยเนาะกินเต็มปากเต็มคำเลยเนาะเอาตาเหลือกขุน้นเนาะ น,น,นี่ก็อิดพันไก่แช่น้ำปาน้ำปลาเออไก่แช่น้ำปลาพัน <c oughs> ตั้งสื่อแหนไม่ได้เลย <c oughs> พี่น้องชีอเอินจังแบบวะพี่น้อง ชื่อจังได้ว่าสลาตั้งซื้ออะได้เลยนะแต่แต่ไก่แซน้ำปาก็มีซื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่สลามาใส่แบบเป็นพักเป็นยังมาเอาขนมจีนเอาพักเอายังมาใส่น เชื่อการแช่น้ำปลามาสุดกินกดเบิกกินขาเลยลงทองอะไรก็ดูปลาดิเจกูก็ให้หน้าขาวหน้างามเน้อใสเจ็กูก็ ได้อิ่มไปแน่เลยเนาะแบบหอมมากเลยกะจุกโลกถ้วยน้ำจิ้มเลยพนะี่น้อง

พันกับผักแต่กินบดใส่ผักเกิจดจากไหนนะคือบุกขบมีผักไม่มีใส่เลยเพื่ดแซ่นั่เนาะเนี่อไก่กัรน่นนัว,นวออกนุ่นัว น okay. hmm? right. uh, uh ีเลยบิ๊มเลยบาดโตนี้ตูดมันแหงมันรับมั้ซึกอิ่มแล้วพี่น้องเว้ย อิ่มแล้วก็เห็ดคับบ่มบนไงแล้วพี่น้องตอนหิวคัๆๆ่มใหญ่แย้วแย้วตอนอิ่มเด้อพี่น้องตอนใกล้สิอิ่มแล้วพี่น,ออน้อ,นองคำจะน,น้อยลงลนะเนาะตอนหิวไงคำจับจกระปั้นเลยพี่น้อง กับขนมจีนเนาะซาลากันป่ปลยไปต้มชาชาไนี้สัวอมืออันนี้ทุกคนแมวนี่ซลาหก็สิได้จบคิดแพงท่านี้เด้ทุกคนเนาะ ก,กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหลาเด้อทุกคนเด้อเผื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลาเนาะกินอิ่มเลยพี่น้องเมดเลยขอขอบใจเด้อทุกคนที่กลับมาติดตามสาลามว่าสปินคนเก่าคนใหม่กับกลับขอบใจเด้อทุกคนเด้อบายบายทุกคน